สวัสดีค่ะ อยู่กับ Identity v ห้า v ห้า นะคะ เป็นโหมดนะ แล้วก็นี่ไม่ใช่เพื่อนพันนะ อันนี้คือเพื่อนพันนะคะ ส่วนอันนี้คือ คู่แข่งนะคะ เราต้องกำจัดสี่ให้หมด ส่วนเพื่อนเราก็ต้องห้ามตัวกำจัดเหมือนกันนะคะ ถ้าแกดูก็จะแกตาย
It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
เอาละค่ะหลังจากเริ่ม map มานะคะ ก็ เออเออ map นครที่ไม่เคยหลับไหลนะคะ ขอนอนแป๊บ แกผิดกฎจนโดนไล่ออกจากหมู่บ้านขอโทษค่ะ เอาละ มันก็จะมีตามระบบเกมปกติเลย แค่ ต้องเออ เราต้องกำจัดสี่เหมือนเราต้องกำจัดทั้งหมดสี่คนนะคะ หรือว่าต้องกำจัดให้มากที่สุดนั่นแหละ ก็เหมือนหมดเกมปกติเลยนะคะ แค่เพื่อนเราเนี่ยจะต้องผู้ล่าอีกแบบหนึ่งเช่นเขามากันห้าคน เราเป็นเพื่อน แล้วพันรับบทเป็นฆาตกรนะคะ แล้วก็ทุกเพื่อนของพันก็จะอยู่คนละห้องกันมันมีสองห้อง ฆาตกรจะสลับ โอ้เจอแล้ว นางนางเออนางเออนางนางนางเออ ห้องไม่ทันนี่ ก็นะคะเราเราจะมาอยู่ห้องนี้นะคะ เป็นห้องของ ฆาตกรอีกคนนึงนะคะ อุ้ยมันหนีไปไวจังเลย เป็นของฆาตกรอีกคนนะคะ ก็เราก็จะมา ฆ่าเก็บสีให้ได้เลยนะคะเนี่ย ต้องเก็บสี อุ้ยมันไม่อยู่แล้ว ต้องเก็บสีนะคะ ต้องเก็บสี พอเก็บสีเนี่ยเราก็จะ ชนะนะคะ แต่ถ้าเพื่อนเราโดนเก็บสีเหมือนกันแล้วก็เราคือสิ้นหวังเลยนะคะ กลายเป็นเสมอไปค่ะ ไม่แม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่เอาเอาเอาโอ้มันโจ๊กเก่ง เราต้องการเก็บสี่นะคะ เราก็จะชนะไปนะคะ แต่แล้วเพื่อนเราก็ต้องห้ามโดนฆ่าด้วยนะ ฆาตกรของ อย่างเช่นคนนี้เข้ามาฮะ เพื่อนฝั่งนี้เข้ามาห้าคน เราก็จะต้องเก็บสี่ก็คือเป็นผู้รอดชีวิต ส่วนอีกคนนึงนะคะ ก็คือฆาตกรของคนนี้ของทีมนี้ มันก็จะไปอยู่เป็นฆ่าเพื่อนเรานะคะ โอเคนะ เข้าใจกันนะ โอเค มาเริ่มกันต่อ เข้า character ต่อเกมวันนี้นะ นางเออนะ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 อะไรนะ โอ้โห มาให้แม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะ นางเออ นางตักปุ่มน้ำหอม อ่า มา ไปหาแม่มาลูกแล้ว แม่คะอย่าทำหนูเลยนะคะอย่าทำหนูนะคะอ้า อ้าแล้วค่ะ นั่งไป เดี๋ยวแม่จะจัดการลูกเองนะ ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วง แม่จะจัดการเองจะมีใครมาช่วยไหมคะไหนดูหน่อย โอ้ยกลับมาร่างสวยเหมือนเดิมโอ้ยสวยค่ะ มาแล้วเหรอ นี่นะเฮ้ยมันรู้ทันอ้าฉันต้องจัดการอย่างนั้นก่อนนักปรุงน้ำหอมอืมอืมอืมรู้สึกเครียดมาก ไม่แม่ตีเดิน นี่นะเอ้า อีบาร์เทนเดอร์มาทำไม ไม่แม่ตีเดี๋ยวนี้ทนไม่ไหวแล้ว วิ่งวนวิ่งวน อี ฉันขอ เอ่อ ทุบก่อนแล้วกันทุบทุบไปเถอะ ฉันจะจัดการนางนั่นนะผลน้ำหอมมาเดี๋ยวนี้นะให้แม่ตี ไม่ค่ะแม่น้ำหอมหนูจะหมดกระปุกแล้วค่ะดี ไม่ไหนแล้วอ่ะ บินส่องผี นั่นไงอ้าโอ้โหพุงไก่พุงไก่มันไม่ไก่อ่ะ เอาล่ะมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นายมุดดินมุดดิน อย่าให้แม่รู้นะว่าแกอยู่ไหนอ่ะ มุดดินอ๋อมุดดินมุดดินวิ่งวนวิ่งอ้าววิ่งวนอ้าววิ่งวน แม่จะตีลูกเออไหนดูสิ ไม่ไฟจะทับมันตายไหมมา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  มันรอดได้ เฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะ เพราะมันตีต่ำใช่ไหมมาให้แม่ตีตัวนี้เลยนะเดี๋ยวแม่จะจัดการลูก เนี่ย แม่เก่ง แม่แม่ตีดูนี่นะเฮ้ยเฮ้ยช็อกสุดขีด สมน้ำหน้า ออกออก รู้สึกพ่อมีอะไรติดคอนะเนี่ยออกออก เอาละนั่งโอ้โหไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้เอออากียูหนึ่งหนึ่งหนึ่งโดนแล้วเหรอไอที่แจ้งเตือนก็คือเพื่อนเราโดนฆ่าไปแล้วหนึ่งคนนะคะฝั่งนี้ยังไม่มีใครตายเลยอ่ะอีบาร์เทนเดอร์แกมาอีกแล้วเหรอ อะไรวิ่งวนวิ่งวน ออกไปไม่น่าตีเลยอ่ะเพราะมันจะช่วยเพื่อน มาอะไรยืนนิ่งยืนนิ่งเหรอ จะปล่อยเพื่อนไปใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ พี่เออพี่อีไรคะมาให้หนูตีเดี๋ยวนี้นะคะมาเดี๋ยวนี้ รถไฟมาแล้วอ๋อสมน้ำหน้า อ่ะโอเคได้เวลาแม่ตีแล้วค่ะอย่าให้แม่ตีนะไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะหักเงินเดือนเอ้ยเดี๋ยวจะหักค่าขนมนะเอาไปโรงเรียนแค่หนึ่งบาทพอซื้ออมได้หนึ่งเม็ดโอเค อย่างเธอเนี่ยไม่ต้องนั่งเก้าอี้นั้นหรอกอย่างเธอเนี่ยเป็นคนที่เอ่อฟิโอน่ารักใช่ไหมล่ะฟิโอน่าคือตัวละครโปรดของพันนะคะเป็นนักบวชหญิงนะคะแกคือพี่ฟิโอน่าใช่ไหมล่ะ งั้นแม่จะปล่อยหนูให้หนูอยู่ห้อง วี ไอ พี ที่อีอีนางคนสวยไม่สามารถเดินได้ เอาล่ะตกเตะตกเตะอยู่ไหนกันนะอ่ะมันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ฮ่ออยู่ตรงนี้ โอ้อืมอุ้ยมันหลุดไปได้อีกแล้วอะเอาเอาหายดีหมดเลย โอ้ยจัดการไม่ได้เลยอะ โอ้ย ไม่ยอม ปิดประตูใส่หน้าฉันอีก อีอีนางเปรต อีเปรต ไม่แม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะมานี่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 เออจะอู้แม่รู้ทัน มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้อืมไม่โดนสักทีเอ้า เอ้า มาหาแม่เดี๋ยวนี้ ว้ายมันหิว มาให้แม่ตีเดี๋ยวนี้นะ อือฉันเกลียดไอ้ตัวนี้จังมันพุ่งไม่ค่อยเร็วเลยอะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้มันหลุดไปได้ละคนนึงอะ ให้แม่ตีเดี๋ยวนี้ ว้ายมันหลุดแน่ๆเลยไม่นะไม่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 นะไม่ไม่ อียังรู้อยู่ไหน อ่ะนี่แม่ฟ้องหน้าประตู ลูกคะอยู่ไหนคะ อยู่ประตูฝั่งนู้นหรือเปล่าฉันไม่ค่อยไว้ใจ ไม่นะคะ อย่าไปจากแม่เลยนะคะอ่ะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไม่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 ต้องตีอ่ะแม่ไม่ตีค่ะแม่ไม่ตี แม่ไม่ตีลูกนะคะโอเคนะแม่ไม่ตีแม่ไม่ตีเดี๋ยวกลับร่างเดิมก่อนอ่ะไม่ตีค่ะไม่ตีบ๊ายบาย <laughs> มันรอดสี ไม่เข้าใจเลยอ่ะมันรอดสิ <laughs> นี่ไงคะพ่ายแพ้ รอดสีนะคะ ส่วนเพื่อนเราโดนเก็บหมดเลยอ้าว แสดงว่าเราแพ้พ่ายแพ้นะคะ โอ้ยตายหมดเลยอ่ะอีเพื่อนทำไมไม่สามัคคีกันทำไว้นะไม่เข้าใจ